เช่นเดียวกันนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เองของอำเภอแม่แจ่มก็มีเหตุการณ์นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปติดตามสถา,านการณ์ล่าสุดที่บ้านปางองค์อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มได้รับความเสียหายอย่างหนักครับซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าพื้นที่เร่งเคลียร์ความเสียหายท่ามกลางสายฝนนะครับติดตามได้จากคุณประสิตาช่วยประดิษฐ์ครับรายงานจากบ้านปางอง๋ออำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ครับ ค่ะวันนี้ที่บ้านปางอุงตำบลแม่สึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็มีฝนตกลงมาโปรยปรายนะคะตั้งแต่ช่วงเที่ยงทําให้เจ้าหน้าที่ที่กําลังเร่งเคลียร์พื้นที่และฟื้นฟูบ้านเรือนค่ะทำงานยากลําบากขึ้นนะคะขณะเดียวกันค่ะด้านชาวบ้านก็เปิดเผยว่าดีใจมากเพราะตั้งแต่เกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เข้าให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว บรรยากาศที่บ้านปางอค์ตำบลแมศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่วันนี้นะคะก็มีฝนตกลงมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงทางเจ้าหน้าที่อส .500 นายจากส่วนกลางและ19จังหวัดทั่วประเทศรวมทั้งเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆและชาวบ้านในหมู่บ้านกําลังเร่งเคลียร์พื้นที่ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาเป็นระยะเพื่อรีบฟื้นฟูให้กลับมาเป็นปกติโดยเร็วที่สุดทางด้านของนายนัทรพงศ์สุวรรณประเสรศิฐผู้ช่วยป้องกันจังหวัดราชบุรีเปิดเผยว่าหลังจากได้รับคําสั่งให้มาปฏิบัติ หน้าที่ที่นี่ก็รีบรวบรวมสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรืออสทั้งจังหวัดรวม25คนออกเดินทางมาตั้งแต่วันที่29สิงหาคมที่ผ่านมาซึ่งจุดที่รับผิดชอบก็คือเคลียรพื้นที่หยอมบ้านเจ็ดหลังที่เสียหายหนักเพราะโดนน้ำพัดหายไปเกือบหมดเราไปรับฟังเสียงของผู้ช่วยป้องกันจังหวัดราชบุรีกันค่ะภารกิจนะครับได้ได้รับมอบหมายให้มาฟื้นฟูตรงบ้านเจ็หลังนะครับซึ่งตรงนี้ครับ ค่อนข้างหนักนะครับมีต้นไม้เศษไม้นะครับทำให้สิ่งผสร้างตรงนี้เสียหายค่อนข้างมากนะครับปัญหาอุปสรรคก็คือนะครับต้นไม้ขนาดใหญ่เนี่ยมันจมขี้โคลนนะครับมันต้องใช้แมคโครเนี่ยล้วงขึ้นมาก่อนถึงจะดำเนินการหั่นหรือตัดให้มันเป็นชิ้นเล็กนะครับแล้วก็ใช้รถบรรทุกนะครับจะใช้แรงงานคนไม่ได้นะครับพอตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นที่เหลือก็จะเป็นแรงคนนะครับในการรื้อหลังคาหรือโครงสร้างที่ยังพอใช้ได้นะครับแยกไว้ให้ชาวบ้านใช้ ด้านชาวบ้านนะคะก็เปิดเผยว่าไม่เคยเจอความสูญเสียเยอะขนาดนี้และเหตุการณ์เกิดขึ้นไวมากตั้งตัวไม่ทันแต่โชคดีที่ทางเจ้าหน้าที่เข้าพื้นที่ให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วเราไปฟังเสียงของชาวบ้านกันค่ะเร็วมากเลยค่ะอยากได้ที่ที่อยากได้ก็แค่ไม่รู้เงินช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเพราะว่าบ้านเสียหายไปเยอะเพราะเป็นจุดศูนย์กลางของลงมา ทุกต้นไม้นี่มากระแทกที่นี่หมดเลยบ้านเสียหายไปห้าหลังเลยก็คือเป็นบ้านที่หมดเลยเนาะใช่ค่ะไม่ไม่มีคนได้รับบาดเจ็บเลยใช่ค่ะไม่ค่ะไม,มไม่พอดีคืนนั้นไม่ได้นอนที่นี่ด้วยก็เลยรอดอแต่ว่ามีลูกน้องนอนที่นี่แล้วก็โดนน้ำคัดไปแต่ก็ปลอดภัยดีค่ะแค่เจ็บเนื้อเจ็บตัวมีน้ำไหลเข้ามาในบ้านแล้วก็รถเสียแล้วก็รถเครื่องวกนี้ก็ไปหมดกับน้ำเลยคะ่ะ แล้วก็ในบ้านก็น้ำเข้ามาแล้วก็นอนไม่ได้ต้องยกออกยกไปนอนที่อื่นเวลาน้ําไหลมานี่ยุนยังอยู่ในบ้านอยู่ค่ะแล้วก็พอเราได้ได้ยินก็รถก็รถก็มาแล้วก็ไอ้ศเศษขยะแล้วก็ไม้พวกนี้ก็มาชนชนที่บ้านนี้ก็เสียหมดเลยแล้วก็ผานาังน,นี้ก็เสียหมดแล้วอย่างไรเงานนี่เข้ามาช่วยเอยเขาเข้ามาเร็วไหมคะก็เร็วค่ะก็ทานประมาณตีสองแล้วก็ตรงเช้าหองโมงเขาก็มานะ พอเดยวอตอนเช้าเช้าขอเขาก็มาเต็มแล้วค่ะชาวบ้านยังเปิดเผยต่ออีกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้คิดอยากย้ายที่อยู่แต่ก็เสียดายบ้านเพราะอยู่ที่นี่มานานหลายปีและที่ผ่านมาก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้เราคิดแบบอยากย้ายก็น่าจะคีดอยู่ค่ะแต่ว่าเสียดายคะ่ะเพราะว่าอยู่มาเป็นปีปแล้วคะ<อ>่ะเคยเคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงขนาด ไม่เคยค่ะเวลาที่ไหลามาไม่นึกว,ว่าจะมาอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าพราะช่วงที่เวลาฝนตกก็น่าจะมาเต็มที่คลองนี้อย่างเดียวไม่ไม่นึกว,ว่าจะมาไหลยไเยอะมาขนาดนี้ และสําหรับการค้นหาผู้สูญหายอีก2รายในวันนี้นะคะต้องบอกว่าติดขัดค่ะเนื่องจากว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะมีฝนตกลงมาอย่างหนักจนถึงตอนเช้าวันนี้นะคะทําให้ดินเริ่มอุ้มน้ําและน้ําในแม่น้ํามีสีขุ่นจึงต้องหยุดปฏิบัติภารกิจไว้ก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดจากบ้านปางองงุงตําบลแม่สึกอําเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ